สวัสดีทุกคนนะครับในวันที่ 6 เดือนมิถุนายน 2022 นะครับ วันนี้มาพบกับพี่น้องช้านะครับพระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันพระพรที่ได้รับจากการใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะครับ เมื่อวานนี้ ผมตั้งใจที่จะไปใช้เวลากับพี่น้องนะครับแต่ด้วยความเจ็บป่วยทำให้ต้องขดตัวเป็นกุ้งเลย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ลงมาอยู่กับพี่น้องนะครับเช้านี้ก็มาสายอีกด้วยนะครับดังนั้นก็เลยมาพบกับพี่น้องช้าไปหน่อย เรายังใช้เวลากับพระคัมภีร์เหมือนเดิมไม่ว่าเราเจ็บป่วยเราสุขสบายเราเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพระวจนะพระเจ้าเป็นเหมือนอาหาร ฝ่ายวิญญาณของเราที่เราจะได้เติบโตกับพระองค์ครับวันนี้มานาประจำวันก็หนุนใจผมด้วย จากสดุดีบทที่ 27 นะครับ ลองอ่านไปด้วยกันนะครับสดุดี 27 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 อย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง จะนำอะไรมาให้บ้าง จงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้าและไม่ใช่ปากของเจ้าเองให้คนต่างถิ่นสรรเสริญ ไม่ใช่ปากของเจ้าเองหินก็หนักและทรายก็มีน้ำหนักแต่การยั่วเย้าของคนโง่ก็หนักยิ่งกว่าทั้งสองอย่างนั้น ความพิโรธก็ดุร้ายความโกรธก็ท่วมท้นแต่ใครจะยืนต่อหน้าความริษยาได้ ว่ากันต่อหน้าดีกว่ารักกันลับๆบาดแผลที่มิตรทำก็สุจริตแต่การจุบของศัตรูนั้นมากเกินความจริง บุคคลที่อิ่มแล้วน้ำผึ้งก็น่าเบื่อแต่สำหรับผู้ที่หิวทุกสิ่งที่ขมก็กลับหวาน คนที่เจินไปจากบ้านของตนก็เหมือนนกที่เจินไปจากรังของมัน น้ำมันและน้ำหอมก็ทำให้ใจยินดีและคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนก็เป็นที่ให้ชื่นใจ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับมีสิ่งที่พระเจ้าสอนและพระเจ้าแตะใจเราแน่นอน เลยเชิญชวนนะครับพี่น้องหาสมุด หากระดาษนะครับจดข้างขอบพระคัมภีร์ก็ได้นะครับเราที่จะมีวิธีบันทึกสิ่งที่เราได้รับในแต่ละวัน เราใช้คำถามประจำของเรานะครับ ถามข้อแรกคือมีข้อไหนที่แตะใจเราบ้าง มีข้อประทับใจอย่างไรสอนอะไรเรามีคำไหน กระโดดออกมากระตุ้นเราหรือสนใจเราบ้างนะครับมีข้อไหนที่เราสงสัยบ้างมีข้อที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมเลยครับวันนี้ข้อหนึ่งเลย อย่าอวดถึงพรุ่งนี้เพราะไม่ทราบว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้างโอ้ผมอาหารเป็นพิษหนักมากเลยนะครับ ปวดจนตัวบิดเลยถ้าน้องไม่ได้จ่ายยาหรือจัดยามาให้ที่เป็นยาลด การอักเสบหรือลดความปวดของ ลำไส้นะครับผมรู้สึกว่ามันเจ็บมากยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่เคยทนเลย ทุกอย่างอยู่ในแผนนะครับเตรียมที่คำเทศนามาอย่างดีเตรียมเดินทางมาอย่างดี ให้พี่ทอมมาส่งที่โบสถ์ด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกขับไม่ไหวแต่น้อยคิดว่าใช้เวลาพี่น้องไหว มาถึงแล้วหนักกว่าเดิมนะครับ เราวางแผนได้มากมายเลย แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระทัยของพระเจ้านะครับ ฝากมอบทุกวันจริงๆเพราะเราไม่รู้เลยนะครับเมื่อเช้านี้ก็ยังไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับไม่ปวดแล้ว ก็มีเวลามาพบกับพี่น้องได้นะครับ มีสุภาษิตอีกตอนหนึ่งด้วยใช่ไหมครับที่สอนเรื่องนี้อย่างดีเลยสุภาษิตบทที่16ข้อ1แผนงานของดวงความคิดเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้า อย่าลืมนะครับที่เราจะวางแผนอย่างดีวางแผนอย่างฉลาดและมีสติปัญญาจากพระเจ้านำอีกอย่างนะครับที่ผมเห็นนะมีคำว่าคนอื่นครับ จงให้คนอื่น หรือว่าคำว่าเพื่อนนะครับ คนอื่นไกลเนี่ยอาจจะเป็นคนแปลกหน้านะครับแต่เพื่อนคือคนอื่นที่เราสนิทและใกล้ชิดใช่ไหมครับ งั้นการมีคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าแต่งงานแล้วมีคนอื่นนะอันนั้นไม่ใช่นะครับการมีคนอื่นหรืออีกคนหนึ่งหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดเรานะครับ เป็นสิ่งที่ดีและปลอดภัยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ไม่ได้ให้มนุษย์อยู่ลำพังนะครับ แม้ว่าเราอยู่เป็นโสดเราก็มีเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดเราได้นะครับ เราปลอดภัยและเป็นสิ่งที่ดียังไง เพราะว่ามนุษย์ขับเคลื่อนด้วยการ ชมนะครับสรรเสริญ หนุนใจ กระตุ้นให้กำลังใจ นะมาจากการเตือนสติเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนเราชมมันจะดียิ่งกว่าคนที่เราไม่รู้จักชมนะครับถ้าเตือนสติคนที่ไม่รู้จักเราเตือนสติกับเพื่อนเราเตือนสติเพื่อนเราเตือนสติก็ดีกว่านะครับ ดังนั้นเรามีคนอื่นในชีวิตของเราอยู่รอบข้างนะครับอย่าอยู่โดดเดี่ยวลำพัง และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผม ขีดเส้นไว้เลยนะครับไฮไลท์ไว้เลยคือคำว่ายั่วเย้า ข้อนี้ดูแล้วเข้าใจยังไงครับหินก็หนักและทรายก็มีน้ำหนัก แต่การยั่วเย้าของคนโง่ก็หนักยิ่งกว่า2อย่างนั้นทำไมการยั่วเย้ามันหนักขนาดนั้นหมายความว่าคนอื่นเจอแล้วแบกภาระหนักหรือเปล่า หมายถึงว่าเรามีผลกระทบจากการยั่วเย้าของคนโง่ จริงๆแล้วนะครับภาษาเดิมเนี่ยคำว่ายั่วเย้าในที่นี้นะครับ หมายถึงความเศร้าสลดเสียใจก็ได้หมายถึงความโกรธก็ได้เป็นอารมณ์รุนแรงนะครับ การยั่วเย้าก็เป็นความหมายอย่างหนึ่งแต่ถ้าตรงนี้เป็นคำโกรธนะครับเราจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับความพิโรธความโกรธก็ท่วมท้น นะครับผู้เขียนกำลังเล่นคำนะครับที่พูดถึงความโกรธ ถ้าอ่านอย่างเนี้ยหินก็หนักทรายก็มีน้ำหนักแต่ความโกรธของคนโง่ก็หนักยิ่งกว่า2อย่างนั้น โอ้ไม่พอนะครับถ้าคนที่ขาดสติปัญญาแล้วยังโกรธด้วย เราพูดเหตุและผลเขาไม่ได้ เรา ทำอะไรก็ไม่ได้หรือไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยระวังนะครับความโกรธหรือการยั่วเย้าของคนโง่นะครับคนที่ขาดสติปัญญา อาจจะเป็นสิ่งที่รุนแรงแล้วส่งผลกระทบในวงกว้างได้นะครับ พี่น้องประทับใจข้อไหนหรืออยากจะ สอบถามข้อไหนลองมาแบ่งปันกันดูได้นะครับ คำถามข้อที่2คือ จากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างที่เราเห็นจากตอนนี้แน่นอนว่าพระคัมภีร์วันนี้ โดยเฉพาะสุภาษิตทั้งเล่มนะครับพูดถึงพระเจ้าบ้าง ไม่ได้พูดถึงพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมานะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นคือมีพระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ทุกสิ่ง สำเร็จตามที่ทรงตรัสและตั้งใจไว้ พระเจ้าตรัสกับอิสยาห์ไว้นะครับบอกว่าคำตรัสของพระองค์เมื่อออกไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีกจนมันสำเร็จตามนั้น มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่ทำให้ทุกสิ่งสำเร็จตามที่ตรัสและตั้งใจไว้ ดังนั้นเราควรจะเรียนรู้ว่าพระองค์ตรัสและตั้งใจอย่างไรเพื่อให้สำเร็จตามแผนการของพระองค์ อีกอย่างที่เห็นนะครับจากตอนนี้คือเกี่ยวกับคำสรรเสริญ พระเจ้าของเรานะครับเป็นคนที่สมควรได้รับคำสรรเสริญเป็นผู้สร้างโลกเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนจักรวาลของเราไว้ แต่แม้แต่พระองค์เองนะครับพระองค์ยังสร้างสรรพสิ่งมาเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์เองเพื่อสรรเสริญพระองค์เองนะครับพระเจ้าเองยังทำกิจที่ยิ่งใหญ่อย่างการทรงสร้างเนี่ย เพื่อสรรพสิ่งจะได้สรรเสริญพระองค์นะครับ มี ตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตใช่ไหมครับ ผู้มีชัยเนี่ย มีคนทักท้วงบอกว่าอย่าให้เขาเรียกพระองค์ได้ไหมว่าบุตรของดาวิดที่จะมาโฮสนาเป็นพระเมสสิยาที่จะมา พระเยซูตอบเขาอย่างนี้นะครับที่มาจากสดุดีเหมือนกันนะครับพวกท่านยังไม่เคยได้อ่านเลยว่าพระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญ อันจริงแท้มาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม ซึ่งพูดไม่ได้นะครับแต่สรรเสริญพระเจ้าได้ นะแต่พระเจ้ายังทำเลย ดังนั้นวันนี้เราเรียนรู้ที่จะทำแบบนี้เหมือนกันนะไม่ต้องทำเพื่อคำสรรเสริญของตัวเองไม่ต้องยกย่องตัวเองจะทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อให้คนอื่นได้สรรเสริญหรือยกย่องหรือขอบคุณเรานะครับ คำถามข้อที่3คือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้างมีหลายอย่างเลยนะครับแทบทุกข้อเลยสอนกระโดดไปกระโดดมานะครับอาจจะมีความ เห็นหรือว่ามีข้อแตกต่างกันในแต่ละข้อได้ ผมลองมานะครับสรุปสิ่งที่ผมเห็นว่านี่เป็นลักษณะของมนุษย์ที่เห็นคือ ข้อเสียของมนุษย์นะครับในการวางแผนคือ เราวางแผนทีไรนะครับผมด้วยเราวางแผนนะคิดถึงผลดีที่สุดเสมอเลย มันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยดีแน่นอน แต่เราวางแผนหรือเตรียมตัวน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรของความหายนะนะครับคิดผลดีแต่เตรียมตัวน้อย สิ่งที่กลับกันคือบางทีเราอาจจะต้องคิดนะผลเลวร้าย1 2 3ถ้าไม่ตรงตามนี้เราจะไปแผน2แผน3แผน4ยังไงแล้วก็เตรียมตัวให้มากที่สุดเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ คนที่เตรียมตัวมักแบบนี้มักจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับแต่ถ้าเราคิดนั่งอยู่เฉยๆแล้วคิดถึงผลลัพธ์ที่ดีที่สุดโดยไม่เตรียมตัวเลยก็มักจะล้มเหลวนะครับหรือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เป็นดังที่เราตั้งใจไว้ อีกอย่างที่เห็นนะครับคือความโกรธของคนโง่นะครับ หรือการยั่วเย้าของคนโง่เนี่ยที่ไม่คิดเนี่ยมันยิ่งน่ากลัวใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ กับความริษยา ความริษยาคืออะไรครับ คือการเกลียดชังโดยไม่มีเหตุผลเพียงเพราะอิจฉาใช่ไหมครับเพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นมีบางอย่างทำบางอย่างที่เราไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้นะครับมันก็เป็นความเกลียดชังที่ไม่มีเหตุผลเหมือนกัน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับถ้าเรามีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับขอพระเจ้าตัดตอนแล้วหนามเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราให้เราทำได้เหมือนอย่างที่พระคัมภีร์บอกคือชื่นชมกับคนที่ชื่นชมร้องไห้กับคนที่ร้องไห้นะครับเราขอบคุณได้ชื่นชมได้แม้แต่คนอื่นนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เห็นนะครับ ผมชอบข้อนี้มากเหมือนกันคนที่หลงเจิ่นไปจากบ้านของตน หรือคนที่ออกเดินทางหนีออกจากบ้านของตัวเองนะครับเหมือนนกที่เจิ่นไปจากรังของมัน มีวันหนึ่งนะครับผมเจอนกพิราบตัวเล็กๆนี่แหละครับ เข้ามาในตึกโดยที่หาทางออกไม่ได้เพราะทางออกเป็นกระจกนะครับ แล้วมันก็บินพุ่งชนกระจกอยู่นั่นแหละ แล้วเราก็พยายามจะช่วยเหลือมันโดยการเปิดหน้าต่างออกไปนะครับแต่มันก็กลัวเรา เราคิดถึงข้อนี้นะครับ ว่า หลายครั้งเนี่ยเรา ไม่รับการช่วยเหลือหรือกลัวไปหมดเลย แล้วบางทีเราหนีหรือไกลจากบ้านของเราหรือที่ที่เราคุ้นเคยจนเราอยู่ในอันตรายนะครับ งั้นวันนี้นะครับ บ้านของเราอยู่ที่ไหนไม่ใช่หมายถึงที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ของเรานะครับ แต่บ้านทางใจของเรา บ้านฝ่ายวิญญาณของเราบ้านฝ่ายร่างกายของเราอยู่ที่ไหน ขอให้เป็นที่ที่มีคนที่ใกล้ชิดเรานะครับ คนที่รู้จักเราเพื่อจะชื่นชม เพื่อจะให้เราเติบโตเสริมสร้างด้วยคำชมและเสริมสร้างด้วยคำตักเตือนนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นคนที่ใช้การได้มากขึ้นครับ และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ คือจากพระคัมภีร์วันนี้มีสิ่งใดบ้าง ที่เราสามารถนำมาใช้ได้สักหนึ่งอย่างครับ พี่น้องลองอ่านสดุดีสุภาษิตวันนี้นะครับ9ข้อนี้ อ่านทวนนะครับถามพระเจ้าใช้เวลาอธิษฐานมีสิ่งไหนไหมสักหนึ่งอย่างที่สามารถเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับชีวิตของเราได้ มีใครบ้างไหมที่เราคิดถึงในวันนี้นะครับพระเจ้าทรงนำเรา ใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ มนุษย์วางแผนได้หลายอย่างแต่ว่าผลลัพธ์นั้นมาจากพระหัตถ์ของพระองค์มาจากน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าช่วยเราพระเจ้าที่ในทุกๆวันแม้ว่าเป็นตามแผนหรือไม่เป็นไปตามแผนเราจะถวายเกียรติพระเจ้าของเราพระเจ้าให้เราได้มีคนที่อยู่ใกล้ชิดขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีมที่อยู่รอบข้างเรา คนที่ช่วยเหลือกันและกันพระเจ้าเพื่อที่จะให้งานของพระองค์ต่อไปได้ เจ้าดูแลคนในครอบครัวเราเช่นเดียวกันที่เมื่อเราเจ็บป่วยเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำหลายอย่างได้ ยังมีคนรอบข้างเราที่ทำหน้าที่เหล่านั้นแทน ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ให้เราอยู่โดดเดี่ยวลำพัง ที่สำคัญพระองค์อยู่ใกล้ชิดเราเสมอ พระองค์ทรงเป็นกำลังเราในวันนี้ ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะครับที่ร่วมติดตามในวันนี้ขอพระเจ้าเป็นกำลังนะครับให้ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งพระพรสำหรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ